The Six Lies นะครับคือคนที่เป็นผู้นำเนี่ยมักจะหลอกตัวเอง เรื่องอะไรบ้าง มี 6 อันนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ตั้งใจทำมาให้แบบเด็ดๆเลยนะครับไปดูกันครับ อันแรกเลยมา อันแรกเขาบอกว่า คำโกหกหรือสิ่งที่ชอบหลอกตัวเองอันแรกคืออะไรครับ I don't need advice ก็คือฉันไม่ต้องการคำแนะนำจากใครอีกแล้ว แปลง่ายคือ ฉันเก่งที่สุด คือจะเก่งคนเดียวอ่ะคนอื่นพูดนี่คือคนอื่นโง่หมดคำทักท้วงแนะนำอะไรแบบเอ้ยไม่ต้องเก่งอยู่คนเดียวนะครับ คนที่เป็นผู้นำแบบนี้จะเป็นคนที่ชอบเลยครับ ชอบประเภทชอบแล้วก็เต็มไปด้วยลูกน้องที่เป็นสไตล์ใช่ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านทันครับเจ้านายนะครับ ก็คือชอบมากเลยแบบใครที่แบบเยสท่านทำอะไรก็ดีหมดอะไรหมดอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะครับ เพราะว่าคนที่เป็นผู้นำที่ดีก็คือความสามารถที่เรียกว่า teachability ก็คือถูกสอนได้ถูกแนะนำได้ หรือใครมาแนะนำแล้วเราก็เปิดใจรับนะครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกนะครับ สิ่งที่เป็นชอบหลอกตัวเองคือ ฉันไม่ต้องการคำแนะนำจากคนอื่นนะครับ ข้อ2ครับ ข้อ2บอกว่า <coughs> I'm entitled to special treatment ก็คือ เราเหมาะสมที่ จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษ คือเขาเรียกว่าเจ้ายศเจ้าอย่างอ่ะที่เขาเรียกกับฉันเป็นคนพิเศษไปไหนก็ต้องมี ลูกน้อง ยืนต้อนรับอาหารก็ต้องกินจากคนอื่นนะทุกอย่างทำแบบเป็นอภิสิทธิ์ชนนะครับ คนที่เป็นผู้นำปกติจะเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าสปอตไลท์ส่องไปอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่าทำตัวให้มันเป็นเป้าหมายของสปอตไลท์มากนัก เพราะยังไงสปอตไลท์ก็จับตาคนอยู่แล้ว โดยหน้าที่ เพราะฉะนั้นถ้าเดินพวกบางช่วงเวลาเนี่ย ถ้าไม่มีสปอตไลท์ส่องมา ก็ไม่ต้องส่องแสงไปที่ตัวเอง เพราะว่ามันจะเป็นการทำร้ายตัวเอง เพราะว่าคนที่เป็น leader เนี่ยสปอตไลท์จะส่งเฉพาะเวลางาน กับงานที่ทำ นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องอื่นก็ เบาๆได้ก็เบาๆนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปออกตัวแรงว่าฉันเป็นคนพิเศษตลอดเวลา ข้อ3ครับ ข้อนี้อันตรายมากก็คือ สิ่งที่ชอบหลอกตัวเองก็คือ คนรุ่นใหม่ไม่รู้อะไรหรอก young people don't know anything นะครับ ก็คือเหมือนกับเด็กรุ่นประเภท อาบน้ำร้อนมาก่อนนี่แหละ เฮ้ยเด็กรุ่นใหม่มันไม่รู้เรื่องหรอก เราแก่ใช่ไหมเรารู้เรื่องแล้ว เราโตมาก่อนอาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วเขาต้องถามแล้วไงใช่ไหมเราพูดแล้วไงอาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วไง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ทีมที่ ไม่ได้ถูกสร้างโดยมีคนรุ่นใหม่เป็น ส่วนของทีมหรือเป็นองค์ประกอบสำคัญนี้นะครับ ทีมนั้นเตรียมตัวเจ๊งได้เลย เพราะว่าคนรุ่นเก่ายังไงก็ตามคนรุ่นใหม่ไม่ทันไม่ว่าจะเป็นความคิดมุมมองรสนิยมนะครับหรือสิ่งที่เรียกว่าความเชื่ออะไรต่างๆนั้นทีมที่หรือบริษัทใดที่มีแต่พนักงานแก่ๆนะครับ มีความเสี่ยง ที่จะไปไวนะครับ ข้อต่อมาครับ ข้อที่4ที่เราชอบหลอกตัวเองกันก็คือ ไม่ควรมีใครตั้งคำถามกับสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจไปแล้วนะครับ คนที่ เป็นผู้นำเนี่ยมักจะประเภทชอบคิดว่า คำหรือการตัดสินใจตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่เด็ดขาดนะครับถือเป็นที่สิ้นสุดเก่งที่สุดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ยังไม่มีคำถามว่าทำไมแค่ไปทำตามที่บอกพอ IR ผู้นำอย่างเงี้ยไม่ค่อยรอดนะครับเพราะว่า คนเราทุกคนไม่มีใครตัดสินใจถูกทุกครั้งนะครับหรือแม้ว่าการตัดสินใจนั้นอาจจะถูก แต่ในการตัดสินใจนั้นเนี่ยมันจะต้อง มีคำอธิบายได้แล้วคนที่ จะต้องเอาการตัดสินใจนั้นไปปฏิบัติตามเนี่ย บางทีเขาต้องการคำอธิบายนะครับถ้าคุณไม่สามารถ อธิบายเขาได้ดีนะครับเขาก็จะทำงานให้คุณแบบ เพราะถูกสั่ง มันไม่ใช่การทำงานที่ทำด้วยใจและศรัทธานะครับเพราะฉะนั้นงานจะไม่มีทางออกมาดี นะครับข้อ5ครับ อันนี้ก็ต้องระวังก็คือผู้นำที่ปฏิบัติตัวต่อเพศตรงข้ามแบบไม่เหมาะสมนะครับก็คือเราจะต้องให้เกียรตินะครับคนที่เป็นเพศตรงข้ามนะครับคือ รูปแบบนั้นไม่ว่าจะเป็น ผู้นำที่เป็นผู้ชายและผู้หญิงเพราะว่า เพศตรงข้ามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องรับหนึ่งมันเป็นเซนซิทีฟนะครับแล้วบางครั้งจะถูกใช้เป็นอาวุธค่อนข้างเยอะนะครับ ผู้ชายปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมกับผู้หญิงก็มีผู้หญิงปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมกับผู้ชายก็มีคือบางครั้งผู้หญิงก็ใช้แบบ เอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีมันก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่ จะต้องระวังมากๆเหมือนกันนะครับและข้อสุดท้ายครับก็คือ ข้อนี้พบบ่อยมากเลยก็คือคนที่เป็นผู้นำมักจะคิดว่าตัวเองเนี่ยสำคัญกับทุกๆคนที่อยู่รอบตัวนะครับ คนที่เป็นผู้นำเนี่ย ไม่ต้องทำตัวเองสำคัญก็ได้หรืออย่าคิดว่าตัวเองสำคัญที่สุดเพราะว่า ทีมจะไปได้ดีเนี่ยมันคือไปได้มันดีด้วยกันทั้งทีมนะครับก็คือเราอาจจะเป็นได้แค่ คนที่คอย ชี้ทิศทางตัดสินใจให้แต่ผลงานที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลงานของทุกคนในทีมร่วมกันทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาทีมประสบความสำเร็จนะครับผู้นำก็ควรจะ ให้เครดิตกับทีมงานแต่ถ้าเกิดมีปัญหาหรือเกิดเขาเรียกว่าไม่สำเร็จหรือล้มเหลวนะครับผู้นำนะควรจะเทคความรับผิดชอบตรงนั้นแทนทีมนะครับไม่ใช่ทำตรงข้ามนะผู้นำบางประเทศชอบทำตรงข้ามนะครับอันนี้ก็เลยน่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับนี่คือ6ข้อนะครับที่เป็นว่า six lies นะครับหรือสิ่งที่คนที่เป็นผู้นำชอบหลอกตัวเองมากที่สุดนะครับ ก็เป็น 7:30 นวันนี้ที่เอามาฝากครับ